แล้วมันไม่โหลดไม่เสร็จสักที ผมก็เลยมาคุยกับทุกคน รอเกมโหลดเสร็จครับ ตอนนี้ เปลี่ยนฟิลเตอร์ดีกว่า 안녕 ยองอัน 안녕 ทิปเปอร์วายเฮ้ย มีทิปเปอร์วายมาดูด้วยเหรอ สวัสดีครับทิปเปอร์วาย สนใจมาเต้นด้วยกันไหมใครวะ สนใจมาเต้นด้วยกันไหมครับ เฮ้ย สนใจดีครับ เฮ้ย ใครวะ ใครอ่ะ ใครใช้ทิปเปอร์วายอ่ะ มันดูได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรผมดูตัวเอง มันดูได้ ใครอ่ะ ใครเอาทิปเปอร์วายเข้ามาดูอ่ะ ใคร เมื่อวานเน็ตไม่ดีเหรอ ใช่ครับ เมื่อวานเน็ตไม่ดี แต่ว่าวันนี้เน็ตดีแล้ว น้องแป้งเด็ก 안녕하세요 안녕하세요 안녕 안녕 무슨 소리야 สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้เกมผมมันโหลดได้ 55% ถ้ามันเต็มแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้ว ใช่ครับ กินข้าวแลงอะยัง กินข้าวแลงไปแมนบอกินแล้วกินแล้ว เนี่ยเมื่อวานไม่ได้ดูเลยจีไม่แจ้งเตือน เมื่อวานผมมาไลฟ์แป๊บเดียวครับ เพราะว่าเน็ตไม่ดี เน็ต9 บาทโหลดเกมอะไรครับ ผมกำลังเล่น Valorant ครับคุณ ผมกำลังจะเริ่มเล่นแล้ว ผมไม่มีอะไรทำครับ ถ้าไม่งั้นผมก็จะเห็นผมไลฟ์อย่างนี้ทุกวัน พี่อยู่กับใคร อยู่กับเกมครับ ใครอยู่ในทิปเปอร์วายอ่ะ เดี๋ยวนะ ซีตองเหรอ หรือว่าใครมีแอคทิปเปอร์วายบ้างอะหนึ่ง ใครวะปกมี เอ้ยปกขอกำลังใจในการก็จะกลับมาโรงเรียนประจำแล้ว สู้ๆนะครับ ขอให้มีความสุขกับโรงเรียนครับ เย่ <coughs> ขอให้โหลดนานๆนะเฮ้ยตอนนี้ 60% ละ มีว่าไปเที่ยวปลั๊กกี้สนใจไปเที่ยวไหม สนใจครับแต่ว่า <laughs> ยังไม่ว่างไปเลย เกมอะไรคะ เกม Valorant ครับ กำลังโหลดมาเล่นแล้ว ผมซีตองครับ ไม่ใช่ ใคร ใครไม่ใช่ซีตองแน่ๆ ซีตองไม่น่ามีอ่ะ ใครมีอีกอ่ะใจเหรอ กล้าเหรอ ใจก็ไม่น่ามาดูอ่ะ ใครวะ เดี๋ยวนะ วงมันมีใครบ้างวะ ถุงเงินภูชิต บิ๊กบูม ใจกล้าจูนติวเตอร์หรือติวเตอร์วะ ใครวะ ตอนสมัครอะ อะไรวะซีตองจะพูดว่าอะไร แล้วไปด้วยเล่นไปด้วย ผมยังไม่เคยเล่นเลยทุกคนที่ผมกำลังแบบโหลดเดี๋ยวผมลองเล่นก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังแบบ ลองดูครับ สงสัยมานานแล้ว อะไรเยอะเนี่ย แล้วติวเตอร์มาไงเนี่ย ปกสูงเท่าไหร่น่าจะ177ครับ177 176 175ประมาณเนี้ย ใช่ครับ ติวเตอร์มา ติวเตอร์เหรอผมว่าติวเตอร์แน่ๆเลย ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นอะไรอีกอันหนึ่ง เจาะหูตรงกลางเจ็บไหมคะ ตรงกลางคืออันนี้หรืออันนี้อะครับ อันนี้ก็กลางนะ กลางข้างบนอันนี้กลางเหลืออันนี้มันคือกลางหู อันนี้เจ็บครับแต่อันนี้ไม่เจ็บเลยแบบไม่เลยแบบ เป็นเจาะหูที่แบบเจ็บน้อยที่สุดครับแบบติ่งหูก็เจ็บเยอะกว่าอันนี้อีกอะสำหรับผมอะ ไลฟ์มานานยังคะไม่นานครับไลฟ์มาประมาณ 20% แล้วครับ สูงจัง เห็นแค่หัวนึกว่าสูง โอ้ย 2 เซนมันเกินไปไหม 2 เซนอะมันเกินไป ชวนคนมาไลฟ์หน่อย ปลั๊กกี้กับบิ๊กบอสใครสูงกว่ากันผมสูงกว่า บิ๊กบอสตัวเท่านี้ บิ๊กบอสตัวเท่านี้ ผ้าห่มตัวโปรด ไม่ใช่ผ้าห่มตัวโปรดนะ มัน คือถ้าผมไม่ใส่ผ้าห่มมันก็จะแบบ คือผมไม่ใส่ชุดที่ไม่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยแบบ properly เท่าไหร่ ผมก็เลยห่มไว้ ผมจะพูดอะไรนะ อ๋อ เสร็จแล้วเล่นวาโลกันเดี๋ยวเล่นด้วย เฮ้ย มาดิเพื่อน รออยู่นะ โหลดได้ 76%แล้ว บัวก็เล่นด้วย แจ็คก็เล่นด้วย คือ ตอนนี้มีติวเตอร์ดูอยู่นะครับ แล้วก็มีซีตองดูอยู่ ติวเตอร์เล่น Valorant ไหม